วันนี้เราพระเราถูกตีเรื่องระเบียบวินัยถูกตีเรื่องหลายๆเรื่องเรื่องลาบสาัสาละเรื่องเงินเรื่องความอวดดื้อถือดีเรื่องมีตัวตนอะไรเนี้ยมันก็ทําให้เขามีจุดโวโจมตีเรานั่นเราก็ช่วยกันเป็นชาวพุทธสําหรับเรื่องวันนี้ที่จะให้เอาไปทดสอบนะครับทดสอบวันนี้เป็นภาคปฏิบัติพรุ่งนี้ก็บันทึกออกมา ว่าที่บทเรียนที่ปฏิบัติวันนี้เป็นอย่างไรแล้วก็สรุปเป็นผลออกมาบันทึกพรุนี้เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้การฝึกปฏิบัติเป็นวันๆไปนอกจากได้ผลกับตัวเองแล้วต่อไปเราจะไปใช้กับคนอื่นแล้วก็จะทำระบบเป็นระเบียบถึงโลกในยุคต่อไปเราจะทำอะไรแบบตามใจฉันหรือมั่วๆไม่ได้ต้องมีหลักมีเกณฑ์มีเหตุมีผล มีระบบระเบียบที่ที่สัมผัสได้นะงนั้นเราก็ฝึกไปเรื่อยๆ<ม>ช่วงช้าเหมือนกันการออกกำลังกายก็มาให้พร้อมกันดูทีสีนะ่ควาทุกคนต้องมือถึงพร้อมที่นี่นะไม่ใช่ลอยรอให้ทีห้ 5, เาเพื่อนออกกำลังกายแล้วค่อยมาอันนี้ก็ไม่ถูกนะเรานัดกันทีสี่ก็ต้องมาให้ครบนะจะทําได้มากน,น้อยก็ขอให้ทําอันนี้เพื่อประโยชน์แก่ตัวเราเองนะ ต่อไปเราอาจจะไปช่วยคนของเราญ <c oughs> าติพี่น้องคนที่อ่อนแอหรือคนที่เราเพื่อนฝูงที่อ่อนแอเราก็มีวิชาให้เขาแต่เราฝึกไปก่อนฝึกมากฝึกน้อยขอให้ฝึกเพราะเป็นสิ่งที่ดีเป็นประโยชน์กับร่างกายและจิตใจของเราถ้าผมไม่ทําเรื่องนี้ปันี้ผมก็ตายไปแล้วเนี่ยเข้าโรงพยาบาลนอนป่วยหลายครั้ง แต่ที่ทําเรื่องนี้มาผมทํางานได้ทั้งปีแล้วก็ไม่เป็นอะไรเลยนะก็อยากจะให้เพื่อนของเราได้เป็นอย่างนั้นบ้างก็ไม่ยากในทะทำอย่างที่เราทำน,ะนะนั่นแหละนอกัานการสวดมนต์ก็ต้องสวดให้เสียงขึ้นขังไม่ใยเสียบอ้อแออแอไปดูมันไม่ไม่มีพลังการสวดทงให้เสียงเต็มเสียงเสียงกล่ําเสียงควบกล่ําเสียงสั้นเสียงยาวให้มันถูกมันก็จะ ให้มีพลังให้มีสมาธิฝึกสมาธิไปในตัวในขณะที่เราสวดมนต์ถ้าไม่มีฝึกสมาธิไม่ฝึกอนาปานาสติไปด้วยมันก็เหนื่อยแล้วก็ไม่มีความหมายอะไรเสียเวลาแล้วก็เหนื่อยเปล่านะแต่เราฝึกทั้งสมาธิฝึกอนาปานับสติไปด้วยก็จะได้พลังทั้งสติทั้งสมาธิได้ความพร้องเพลียงได้ความไพเราะอะไรนี่มันก็จะทําให้เป็น แบบอย่างที่ชักจูงศรัทธาได้เราจะไม่มองข้ามในสิ่งเล็กๆนน้อยนะเราจะให้ความสำคัญเสมอเราจะไม่ทำอะไรที่เสียประโยชน์ทั้งสองด้านประโยชน์ตนก็ไม่ได้ประโยชน์กับผู้อื่นก็ไม่ได้มันก็เสียเวลาด้วยนะจะะทำไปแล้วประโยชน์ตนก็ได้ประโยชน์ผู้อื่นก็ได้ก็จะทำให้เวลานั้นมีคุณค่านะครับ ในสิ่งไหนที่เราเป็นทําเป็นประจําต้องทําให้ดีขึ้นเรื่อยๆไปทําแล้วมันม่แม้แต่ทาคนเดียวทําวัดคนเดียวก็ทําให้เต็มเสียงนะแล้วก็ฝึกเพื่อการฝึกฝนเพื่อให้เราดีขึ้นนะครับถ้าเราไม่ฝึกฝนมันมีอะไรไม,ไม่ไม่ค่อยดีขึ้นนะอย่างคนทุกคนไม่ใช่ว่าจะเป็นนักมวยได้คนนั้นต้องฝึกฝนหนักก็เป็นนักมวยได้ทั้งที่ หน้าตาขาแขนกำลังก็มีเหมือนกันน่ะแต่คนที่เพิ่มฝึกมันมีมากกว่านะอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่เราต้องฝึกที่เรื่องนี้อยากจะนําเสนอก็คือเรื่องของสติสัมปชัญญะเพราะสติสัมปชัญญะนี้เป็นคําที่ง่ายๆเราแล้วก็ฟังกันมาบ่อยแต่พอในภาคปฏิบัติแล้วเราผมขอตกวอี้ในภาคปฏิบัติแล้วเราไม่ค่อยลงลึกเท่าไหรนะ่เราก็ไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าที่ควร แต่เช้านี้ผมจะเชื่ยเห็นว่าสติสัมยาเนี่ยมันมันเป็นแม่ของธรรมทั้งหมดจริงๆหมายความว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ศึกษาร่วมกันนะแต่ถ้าหากว่าเราสัมผัสมันไม่ได้รู้สึกว่ามันยากสติเราก็รู้ว่าความระลึกได้สัมผัสความรู้ตัวเรารู้กันแค่นี้เอ๊ะไม่เห็นมันยากเลยท่องมาตั้งแต่บวชแล้ว แล้วก็เป็นหน้าแรกของหนังสือนาวากวาดด้วยใช่ไหมนวักกวาดเป็นคู่มือของพระบทใหม่เปิดขึ้นไปหน้าแรกเจอเลยรทำสี่ชุดหน้าแรกทำสี่ชุดหน้าแรกนี้ <c oughs> พระมหาสมณเจ้า <c oughs> ที่ท่านเป็นผู้คัดกรองพระธรรมวินัยทั้งหมดมาเป็นตำราเนี่ย <c oughs> ท่านได้ทำสี่ชุดนี้มาเป็นเป็นหลักเลยนะชุดแรกก็คือ สติสัมปชัญญะเพระหูปการะธรรมธรรมมีปุกรมากสองอย่างคือสติและสัมปชัญญะพ mm hmm. อฝึกสติสัมยญญะแล้วมันจะเป็นเกิดทําให้เกิดศีลคือหัวใจของศีลก็คือเฮริโอตปาทำมันทําให้คุ้มครองโลกสองอย่างคือเฮริและโอตปะเ mm hmm. มื่อเจริญสติสัมยญะอย่างถูกต้องแล้วเนี่ยมันจะเกิดเฮริโอตปะก่อนเป็นระดับแรก ถ้าเจริญสติสัญยาแล้วฮิริอิตุปะไม่เกิดชื่อว่าการเจริญสติสัญญานั้นไม่สมบูรณ์ฮิริอตุปะคืออายชั่วกลัวบาปแม้ที่รับที่แจ่งแม้ในใจตัวเองก็ไม่กล้าทาบาปนั่นคือเราเจริญสติสัญญาถูกต้องแล้วเรามีฮิริอิอุปะอายชั่วกลัวบาปทั้งต่อหน้าและหลังทั้งภายในและภายนอกกายนอกกทางในใจด้วยนั่นถือว่าศีลสมบูรณ พอมีสติสัมยาเสมบอรณ์เมื่อฮิริสัมยาฮิริโอตปะเกิดขึ้นเป็นองค์ของศีลเป็นหัวใจของศีลต่อมาก็จะเกิดองค์ของสมาธิก็คือขันติโสรัจจะขันติคือความอดกลั้นความอดทนเวลาเราปฏิบัติเนี่ยต้องใช้ความอดกลั้นอดทนไปอย่างมากนั่นหมายความว่ามันจะมีพลังสมาธิสูงขึ้นเรื่อยเรื่อย าเราไม่รู้จักอดทนอดกัน้นต่อความหิวความกระหายความเย็นความหนาวความเจ็บความป่วยความเหนื่อยยากลำบากการทำงานและทนต่อคำพูดการ,สร่สเสียดการเพ้อเจอการคำหยาบของคนอื่นได้นั้นถือว่าเรามีสมาธิแล้วเ,เราจะได้ชั้นไหนก็แล้วแต่แต่ว่าจะต้องมีหลักอย่างนี้เพราะนั้นองค์ของสมาธิหัวใจของสมาธิคือขันติโสรจัก แต่ถ้าเราอดทนอดกั้นโดยความไม่มีความเสงี่ยมงามอดทนอดกั้นด้วยความหน้านิ่วคิ้วขมวดด้วยความกดเก็บกดและกดดันอันนั้นไม่ใช่เป็นสมาสมาธิสมาสมาธิต้องอดทนแบบสบายและอดทนแบบยิ้มได้ไม่ใช่อดทนแบบเก็บกดแลบบ้วบีบบังคับถ้าบ,บาีบบังคับเก็บกดตัวเองอย่างนั้นเราไม่เรียกว่าสมาธิจะเป็นมิจฉาสมาธินะดังนั้น ขันติและสุรจะจึงเป็นหัวใจของสมาธิเพราะสุรจะตัวนั้นหมายถึงความสงบเยือกเย็นขันติความอดทนอดกั้นต้านกระแสะในความยากลำบากทั้งหลายนะทีนี้นี่ทักแล้วทำอันงามให้งาทำอันทำให้งามให้สงบงามก็คือขันติสุรจะแล้วก็ทำชุดที่สี่ชุดที่หนึ่งคือ สติสัญญาชุดที่สองคือหิอุตตปะชุดที่สาคือขันติโสรจัตชุดที่สี่คือปุพกาลีและ,ก,ะตกตัญญุกตะเวทีนะครับชุดนี้เป็นชุดของปัญญาถ้าเราจเจริญสติสัญญาอย่างถูกต้องแล้วเราจะเกิดกัตัญญูกตวเวทีขึ้นมาโดยองค์ธรรมนะครับคนไหนเจริญสติจเจริญกรรมาฐานมานานเท่าไหร่แต่ว่าไม่มี กตัญญูกตเวทีก็ชื่อว่าสติสัมยาที่เราฝึกมานั้นยังไม่ถูกต้องตัวนี้เป็นตัววัดของคนมีปัญญาคือมีหนึ่งเป็นผู้ทําก่อนทําดีก็ทําก่อนเพื่อนทําถูกก็ทําก่อนเพื่อนทําคุณประโยชน์ให้กับผู้อื่นก็ทำก่อนก่อนเพื่อนโดยที่ไม่ต้องการวังผลตอบแทนหรือต้องการใครมาตอบแทนบุญคุณแต่ทําให้ก่อนนะที่หายาก บุคคลที่หาได้ยากสองสองประเภทหนึ่งคนที่ทำอะไรให้ให้คนอื่นก่อนนะแต่ไม่ทวงบุญคุณทำให้ก่อนนี่หาได้ยากท่านจูเปลียวว่าเหมือนพ่อแม่ของเราพ่อแม่ทำให้เราก่อนทุกอย่างนะให้เลือดให้เนื้อให้ข้าวให้น้ำให้ความรู้ให้ทรัพย์สมบัติให้เงินให้ทองค่าคำสั่งสอนให้สิ่งแวดล้อมให้การศึกษาพ่อแม่เราให้หมดบุคคลที่มี สติสม,มัญญามีหิริเอ,อตุตปะคันติสรุรจักก็เหมือนพ่อเหมือนแม่เราที่จะทําให้เราก่อนนับเนื่งแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อนฝูงที่หาได้ยากก็คือทําให้เราก่อนนะอันที่สองเราเองเราจะคนเป็นผู้มีปัญญาหรือไม่ตรงที่ว่าได้สํานึกถึงบุญคุณของท่านเหล่านั้นหรือไม่ นะถ้าเราได้สำนึกถึงบุญคุณลราพยายามตอบแทนด้วยวิธีการต่างๆโดยการเชื่อฟังคําสั่งสอนด้วยการปฏิบัติตามด้วยการอุปการะอุปถาดด้วยการช่วยเหลือการงานอะไรต่างๆที่ท่านระบุไว้ในอาทิตย์ทั้ง6นะครับเพราะนั้นทำสี่ชุดนี้เป็นชุดที่บอกทั้งหมดของเรื่องของพระตรปิโดกนะ ถ้าปฏิบัติไม่ใช่ไม่จาเท่านั้นนยหมายความปฏิบัติได้ด้วยถ้าปฏิบัติได้ทําในสี่ชุดนี้หมายความปฏิบัติได้จรทพภะวินัยทั้งหมดนะในภาคเป็นพุติเป็นพฤติกรรมเลยทีเดียวว่าดังนั้นเราจึงเจริญสติสัมปชัญญะให้ถูกต้องเมื่อเจริญสติสัมปชัญญะถูกต้องทำสามชุดคือศีลสัสมผปัญญา,รราก็จะมาเองโดยโดยองค์ธรรมนะฮะโดยที่ไม่ต้องไปเรียนนั่งเรียนเขียนอ่านอะไรมากก็ คนนั้นก็มีคุณธรรมครบตามที่พระไตรปิฎกระบุนะว่าจเจริญส,สติสัมปชัญญะอย่างถูกต้องอย่างไรนะเพราะสัมปสติที่ถูกต้องประกอบด้วยองค์สี่ที่เรารู้จักกันดีว่าประกอบด้วยมาแล้วลึกถึงกายของตัวเองเมืลึกถึงเวทนาของตัวเองเมืลึกถึง จิตของตัวเองมาลึกถึงอารมณ์ของตัวเองทั้งสี่อย่างเนี่ยถือว่าเป็นสมาสติลักษณะของการลึกทำอย่างไรนะลักษณะของการลึกก็คือกายท่านก็บอกว่ากายเยกายานุปัสสีวิหารติอาตาปีสัมปชาโนสติมาวินะัยยะโลเกอภิชาตุมนัสังให้เห็นกายทั้งภายในและภายนอกกายเยกายานุป ay ัสสัน กายภายในมันคือกายตัวเราเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เป็นกายภายในกายภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์เป็นกายภายนอกเมื่อมากระทบกันแล้วเราพิจารณาว่ามันเป็นอะไรเป็นรูปเป็นนามไม่ใช่เป็นเดาถ้ามีสองอยตนะะมากระทบ ทั้งกายไปนอกกายไปในมากระทบกันแล้วเราไปสําคัญว่ามันเป็นเราเขาว,ว่าเราเขาด่าเราเขาตีเราเขาทำหนีเราเขาดินทาเราอย่างนี้เรียกว่าเราประพฤติระลึกต่อกายในทางไม่ถูกแล้วในทางผิดนะว่าพอไปเห็นรูปเป็นเรานามเป็นเราไม่ได้เห็นรูปเป็นรูปกับนามเป็นเพียงแสดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปลักษณะระลึกอย่างนี้เรียกว่าเห็นรูปนามเป็นไตรลักษ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้ฝึกฝนสติไม่อย่างถูกต้องเราก็เห็นรูปนามที่กระทบกันเป็นเราวันยังคำ่ำนะให้ลึกๆอย่างนี้โดยย่อนะครับเวทนาก็ไม่เช่นเดียวกันเวทนาภายนอกเวทนาภายในเวทนาภายนอกเกิดจากรูปเสียงกิรสสัมผัสอารมณ์เวทนาภายในเกิดจากตาหูจมูกลิ้นกายใจเมื่อสองอย่างมากระทบกันเกิดความรู้สึกสามประการคือความพอใจไม่พอใจ และความไม่สนใจสามอย่างนี้ถ้าเราไม่มีสติเราก็จะรู้สึกสามอย่างนี้พอใจไม่พอใจและไม่สนใจเมื่อเกิดการกระทบเช่นเราจะเห็นคนบางคนเวลาย่อยินได้ฟังอยู่นั่งง่วงนั่งหลับนั่งซื้อเบือ้ออย่างนี้เขาเรียกว่าไม่สนใจนี่เขาเรียกว่าไม่เห็นเวทนาทั้งภายนอกและภายในสติก็จะไม่เกิดอีกเหมือนกันแต่ขณะน,นั้นคืออวิชาก็เกิด เ้นเลยจึงไม่แปลกใจว่าเคนที่เขาสนใจธรรมะมานานปฏิบัติธรรมะมานานทำไมไม่เปลี่ยนแปลงก็เพราะเขาปฏิบัติผิดมาตลอดนะทุกสิ่งที่มากระทบแทนที่จะ,ะเป็นรู้สึกพอใจก็รู้สึกเออมีความพอใจเกิดแล้วเห็นว่าความพอใจก็เป็นที่จังทุกขังนัาตาพอมีการกระทบเกิดขึ้นความไม่พอใจเกิดแล้วแทนที่เราจะรู้สึกไม่พอใจ เราเห็นว่าความไม่พอใจนี้เป็นอนิจจังทุกข์ขรานตาไม่ใช่เป็นเราการกระทบเกิดขึ้นเรารู้สึกเฉยๆไม่เข้าไปสำคัญมั่นหมายอะไรเข้าไปใส่ใจเฉยๆเข้าไปใส่ใจเข้าไปพิจารณาเฉยๆโดยเห็นว่าอ๋อนี่เป็นสภาพธรรมที่เกิดขึ้นของอนิจจังทุกขัขรานตาไม่ใช่เรา ในลักษณะนี้ก็จะเป็นเห็นเวทนาในเวทนาที่ถูกต้องเห็นจิตในจิตที่ถูกต้องก็คือเห็นจิตภายนอกนเห็นจิตภายในเห็นจิตภายในคือเห็นรูปเสียงกลิ่นไม่ใช่ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเองเห็นจิตภายนอกคือจิตที่ส่งออกไปทางรูปเสียงจิตรสสัมผัสอารมณ์เป็นจิตภายนอกเมื่อกระทบกันแล้วก็ให้เกิดความรู้สึกสามประการคนรู้สึกชอบไม่ชอบแล้วก็ ไม่รู้นะชอบไม่ชอบเราก็ไม่รู้ถ้าหาก็รู้สึกชอบในสิ่งที่มากระทบเราก็เรียกว่าเราก็าไม่เห็นเป็นส,สมาสติเป็นวิชชาสติเมื่อกระทบแล้วรู้สึกไม่ชอบก็เป็นวิชชาสติเมื่อกระทบแล้วรู้สึกไม่ใส่ใจลุ่มหลงในสิ่งนั้นก็เป็นมิจฉาสติ แต่ให้รู้ว่าทั้งชอบไม่ชอบแล้วก็เฉยๆนั้นเป็นสภาพธรรมที่เกิดขึ้นและตั้งอยู่ดับไปตามกฎของตรรักเราก็รู้เฉยๆเห็นเฉยๆในสิ่งที่ชอบและไม่ชอบลักษณะนี้เป็นสมาสตินะทั้งฝ่ายอารมณ์ก็เือนอารมณ์ภายนอกและอารมณ์ภายในอารมณ์ภายในได้แก่ตาหูที่เกิดจากตาหูจมูกลิ้นกายใจอารมณ์ภายนอกที่เกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์เมื่อกระทบกันแล้ว ก็ให้เกิดอารมณ์ดีไม่ดีแล้วก็ไม่แน่นะแต่ถ้าหากว่าเราไม่ตามรู้ไม่ดีดีแล้วก็ไปเข้าไปในความรู้สึกดีอันนั้นอารมณ์ไม่ดีเราก็เข้าไปเป็นอารมณ์ไม่ดีอันนั้นแล้วก็อารมณ์ยังไม่แน่แล้วก็พระวงสงสัยคุ้นคิดไม่แน่ใจในสิ่งนั้นที่เราเข้าไปในอารมณ์ก็จะเป็นวิชายสติ แต่พอเราฝึกสติสัมยาพะไปแล้วเราเห็นว่าตัวดีไม่ดีแล้วก็ไม่แน่เนี่ยมันก็คือสภาพธรรมที่เป็นอนิจจังทุกขังหน้าตาไม่ใช่เราเราก็ตามรู้มันไปเลยการตามรู้ในทั้งสี่สถานนี้อย่างถูกต้องเรียกว่าสมาสตินะแต่ถ้าว่าตามรู้ทั้งสิบสถานนี้ไม่ถูกต้องก็คือเรียกเป็นมิจฉาสติเพราะบางครั้งแล้วก็ สบายบางครั้งก็ไม่สบายบางครั้งก็ไม่แน่บางครั้งเราก็พึงดีดีบางครั้งก็ไม่ยินดีบางครั้งก็เฉยเฉยบางครั้งก็ชอบใจบางครั้งไม่ชอบใจบางครั้งก็ไม่สนใจบางครั้งก็ดีบางครั้งก็เรียกว่าดีบางครั้งไม่ดีบางครั้งก็ไม่แน่ใจนะก็จะ วนกันไปอยู่นี้มากบางน้อยบ้างตัาตามอาัตาัยส่วนของสัมมาสติที่เราฝึกว่าขณะที่เราฝึกเนี่ยเราทําถูกต้องแค่ไหนถ้าทําถูกต้องเราก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับอารมณ์ทั้งสี่สถานนี้ได้ถูกต้องแต่ทําสติไปนิดหน่อยก็ไปคิดถึงเรื่องนั้นทําสตินิดหน่อยก็ไปคิดถึงเรื่องนี้อมาผมเข้าไปดูพวกเราใจสถานที่บางคนนี่ที่เกี้ยงแล้วเรื่องอีก เรียบแล้วเรียบอีกจัดอยู่ยงั้นทั้งวันก็ไม่ทําอะไรอันนี้ก็เรียกว่าเข้าไปในสิ่งนั้นล่ะเป็นมิจฉาสติตลอดเวลาไปเดินแล้วเกิดชอบบ่งชอบเกิดราคะโทสะสลับกันไปสลับกันมาอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นก็เลยหลวงตาแบนหายไปไหนอ่าเนหนึ่งไปตามไม่หนึ่ที่ว่าหลวงตาแบนไม่สบายเราจะได้พาลงพยาบาลได้ถ้ามาไปอ่า เราต้องดูแลเพื่อนเราด้วยใครมาไม่มาเผื่อว่าไปเกิดงูชกตายไปถูกในถูกน้ําถูกอาสารพิษไม่ได้ตั้งใจจะไม่มาแต่ว่าจะต้องมีอะไรสักอย่างเ,เกิดขึ้นเราก็ต้องดูแลเพื่อนด้วยนี่คือแล้วเกิดสมาสติขึ้นมาถ้าเป็นวิชาสติเออ ตัวไข่ตัวมันช่างหัวมันแล้วผี่ชอบเป็นผู้ใหญ่แล้วเราก็คิดไปของเราไปอีกแบบหนึ่งเอนเเพราะในเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องโดยโดยเกี่ยวข้องกับชีวิตทั้งหมดนะถ้าหากว่าเราใช้อย่างถูกต้องแล้ว,ลวดูแลเอาใจใส่กันนะเรียกว่าทำก่อนนะเราเป็นผู้ดูแลเพื่อนก่อนแล้วเพื่อนก็จะดูแลเราหรือไม่ไม่สําคัญแต่ว่าเราได้ทําหน้าที่เป็นผู้ที่มีปัญญาแล้วผู้มีปัญญามาเห็นความจําเป็นอะไรก็ทําสิ่งนั้นไปก่อนนะ ดันนั้นเองทำสี่ชุดเรื่องของสม,มาสติช่งชวงเช้ามีเวลาแค่นี้นะครับหมดเวลาละพรุ่งนี้จะช่วงเช้าช่วงเย็นจะไปต่อด้วยสัมปชัญญะสี่แล้วพรุ่งนี้ทั้งวันท่านก็จะวันนี้ทั้งวันท่านก็จะไปปฏิบัติเรื่องนี้ก่อนแล้วก็ได้ตกผลึกเป็นออกมาเป็นอย่างไรท่านก็บันทึกเป็น เรื่องที่ท่านเข้าใจถือว่าเป็นการเรียนทั้งปริยัติปฏิบัตินะครับงานนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องมาปฏิบัติอย่างเดียวพอเราปฏิบัติแล้วหลายปีผ่านมาแล้วไม่มีอะไรก้าวหน้าก้าวหลังแสดงมันมีอะไรผิดพลาดอยู่ปีนี้ผมพยายามให้ให้ดีที่สุดละนะมีทั้งปริยัติปฏิบัติพร้อมกันไปด้วยนั้นช่วงเช้านี้พูดถึงเรื่องของสมาสติทั้งสี่สถานนี้ว่าทั้งภายนอกภายในกระทบกันแล้วเราเห็นเป็นไตรลักษณ์หรือเห็นเป็นไตรสิกขา แต่เห็นเป็นไใจหรือเป็นอกุศลมูลถ้าเห็นเป็นไตรลักษก็เกิดไใจสิกขาถ้าไม่เห็นตามเป็นไตรักษ์ก็จะเป็นอกุศลมูลสามคือเป็นราคาโทสะโมหะไปในที่สุดเหมือนกันเรีไตรไตรไตรอกุศลก็ได้นะแต่ถ้าเราเห็นว่าเป็นนิจยังทุกขังันงตาได้หมดมันก็เป็นใจสิกขาคือเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญาไปได้ แต่ถ้าเราสติสัมยะเราไม่สมบูรณ์ไม่ได้เห็นเป็นเรื่องของการกระทบว่าเป็นอน,นิจจังุกขนานตาเห็นว่าเป็นเราเลื่อยไปเราก็ถูกเราผิดเราดีเราชั่วเราชอบเราไม่ชอบเราหงุดหงิดเราฟุงา้งซ่านเราโมโหเราลังเลตัวนี้ก็จะเป็นตัวอกุศลมูลไปซึ่งเรื่องนี้เราช่วยกันไม่ได้ครับนอกจากที่เราจะช่วยเหลือตัวเองพิจารณาตัวเองให้ละเอียดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ราะนั้นในช่วงเช้านี้รู้สึกว่าได้ยินเสียงละคังแล้วใช่ไหมครับก็เราไปทําหน้าที่ของเราแล้วก็ลองประคับประคองดูว่าเราจะเห็นการเคลื่อนไหวของกายเวทนาจิตธรรมเป็นไตรลักษณ์แล้วมีสติสัมปชัญญะเข้าไปบริหารไตรลักษณ์ให้มันเกิดเป็นไตรสิกขาได้อย่างไรลองไปทําดูวันนี้นะครับ ไม่ยากไม่ซับซ้อนเกินไปแต่คนไหนทาแล้วเกิดลังเลสงสัยอใช่หรือเปล่านี่ก็ถา